อ่ามาท่อนโซโล่กลางครับนี่ในคีย์ E minor เริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า มาช่องที่เจ็ด ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาเก้า ต่อนะครับลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ด สองช่องที่ห้า สายสามช่องที่เจ็ด ห้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด ลงไปสายสามช่องที่สี่ ห้า สไลด์มาเจ็ด ถอยช่องที่สี่ ห้า แต่จะสไลด์มาช่องเจ็ด ครับอ่า อ่า มีชุดต่อนิดนึงสายหนึ่งช่องที่ห้า สายสองช่องที่แปด สายสามช่องเจ็ด อ่า นี่คือชุดแรกครับ ต่อนะครับ สายสามช่องที่ห้า สายสี่ช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่สี่ แล้วมาช่องที่ห้าอ่า ต่อนะครับ สายสี่ช่องที่เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่สี่ ห้า ถอยช่องที่สี่ ห้า เจ็ด ลงไปสายสองช่องที่สี่ แล้วมาช่องที่ห้าอ่า ประมาณนี้ นะครับมันคือชุดแรกชุดแรกผมชุดแรก พอชุดที่สองก็จะเหมือนชุดแรก สายสองช่องที่ห้าเหมือนเดิม สายสามช่องที่ห้า เจ็ดหนึ่งครั้งสายมาเก้า อ่าประมาณในชุดแรกเหมือนกันเลยฮะ อ่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิม จะมาเปลี่ยนแล้ว อ่าจะมาเปลี่ยนตรงตรงนี้ สายสี่ช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่สี่ห้า สี่ และขยับมาช่องที่เจ็ด ห้า สี่ แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด สายห้าช่องที่เจ็ด ประมาณสายสี่ช่องที่ห้า เข้ามาช่องเจ็ด อ่าหมดแล้วครับมาส่งท้ายนิดนึง อ่าสายสองช่องที่สิบเราสไลด์มาเลย สายสองครับพอถึงช่องที่สิบ สายสามช่องที่เก้า สองช่องที่แปด เข้ามาช่องที่ ประมาณนี้ครับ